ก็ อยู่กับ halloween ปรับใหม่ให้ยากขึ้นครับโอเคจบ
มีอีกเหรอ
นี่ไงก็นี่ halloween เนี่ย ที่มันปรับใหม่อ่ะ
อ๋อ
นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของ halloween แล้วนะอี <laughs> แต่จริงบางคนมีคลิปเดียวแต่มีอีกอันนึงก็พอนะเพราะว่ามันปรับใหม่เดี๋ยวมาดูกัน
อืม
อยู่กับน้องแม็กคนเดิมนะฮะวันนี้เป็นคลิปที่3ละนะฮะ
เออ
น้องแม็กฮะคลิปที่3นะฮะ
เดี๋ยววาง มินิกัน
โอเค
ไอ้ยเดี๋ยววางให้ก็ได้
เดี๋ยวใครจะ save
มินิกันจะได้วาง เดี๋ยววาง
เดี๋ยวแบงค์ save minigun ก็ได้เหมือนเดิม
ได้ได้ได้ ไม่งั้นจะได้วางไพลอตให้
น้องแม็ก ไม่เป็นไรป่ะเนี่ยฮัลโหล
ลมเข้าไงลมเข้าลมเข้า
อ๋อ อ่าฮะ เอ้าพอเป็นขี้โอ้โหน้องแม็กเอ้ย นะฮะ ชิบหายแล้วไม่มีใครเอาดีเจมาชิบหาย
เอามาเอามา
โอ้รอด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  โอเค อ๋อ อ๋อไอ้นี่มันเป็นเพื่อนอ๋อไอ้นี่มันเป็นเพื่อนเราเองนี่หว่าเพื่อนฝรั่งเออลืมไปเลย มันมาเฉยเลยว่ะ
อืม อืม
<laughs> จำไม่ได้ไปแอดมันตอนไหนวะ
<chuckles>
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ยติด เฮ้ยโอ้ติดรั้ว เออฮ่าฮ่า
มันหลุดอ่ะ
ฮะ อ๋อ น้องแม็กเอ้ยวางไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่วะ เดี๋ยวจะทำการ เดี๋ยวให้คุณแบงค์อัพ minigun ไปเวล3เลยเดี๋ยวจะวางเอารอแล้วอี เออ
โดนอยู่นะวงอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อวงอยู่เท่านี้พอดีเลยเมื่อกี้วงอยู่เท่านี้พอดีเลย วงเมื่อกี้อ่ะ เนี่ยวงดีเจถึงนี่ ถ้าวางข้างหน้าวงถึงนี่นะตอนเนี้ย วงถึงนี่ ข้างๆก็โดนถึงนี่ ถึงนี่ถึงนี่
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวเอาไอ้มินิกันให้สามก่อน มันไม่ตาย เบลอ
อืม อืม
เดี๋ยวอัพดีเจเตรียมก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง ค่อยอัพ
ฮะ
อัพมินิกันนะ
มีกันก่อนไหม ผีมาเว็บหน้าแล้ว
ใช่ใช่ต้องเอาใช่ต้องอัพมินิกันก่อนไม่งั้นไม่ไหว จะไปอัพดีเจยาวๆเลยแล้วกันนะ
อ่า
เดี๋ยวอัพดีเจให้นะ
อะไรวะผีเหรอ ไม่ใช่ผีอ๋อตัวบนดิน ฮ่าฮ่าฮ่า ข้างหลังน้องแม็กวางจอนเถอะคุ้มค่า ใช่ แต่มินิอ่ะมินิก็ work อยู่ สองคนก็ work อยู่ผีโรเก็ตประมาณหนึ่งตัวแบบ1-2อืม น้องบอกน้องแม็กไปบอกมันต้องบอกเวลมันก่อนสิ <laughs> บอกเวลมันก่อนสิ บอกเอาเวล5สักลำหนึ่งก็พออะเออเท่าแหละ
ไม่มี commander เหรอ
เอามาอยู่ แนะนำน้องแม็กแนะนำ5ดีกว่าเออ
ห้าดีกว่าห้าดีกว่า
เออ ดีกว่า5ดีกว่าน้องแม็กเฮ้ยสี่ไม่สี่อะถ้าสี่อะ ครับแค่เอเอ็ดไพลอตหนึ่งลำก็พอแล้วเฮีย <laughs> เบอร์5คุ้มแล้ว เออ ไปหนึ่ง พี่ขี้เกียจเตือนมันนะน้องแม็กไปบอกมันละกันพี่ขี้เกียจละพี่ขอตั้งใจเล่นก่อน โอ้ ไอ้ฝรั่ง <laughs>
ได้ว่ะ
นี่มันสนามบินสุวรรณภูมิชัดๆเลยนี่ เรามาดูสนามบินนะฮะ มันจะอัพทันหรือไม่ เฮ้ยนำ กระเด้งไปซัด
ฮะ
มันจะอัพทันไหมเนี่ยมันไม่โอ้เจริญมากโอ้โห ถูกปะวะน่าจะใช่แหละ เดา ใช้ทักษะการเดา Thank you ใครหมดถ้าไม่มีประโยชน์ฮะ ก็มีประโยชน์นะ
<laughs>
อะไรวะเนี่ย ต่อเปิด เฮ้อ ก็น้องแม็กก็ดูสิผู้บรรยายมันก็ต้องพูดมากไหมจบไหมเออ มันไม่ทำหาเลยล่ะผู้บรรยาย
อะไรวะ
แม่งน้องแม็กอะไรมึง director ก็ผู้บรรยายเนาะมันต้องพูดมากอยู่แล้วแหละ บรรยายสถานการณ์
<laughs>
โอ้ ตันละนาวเลยว่ะว้าว
ชนะไหมเนี่ยชนะไหม เฮ้ยได้อยู่ เย้ น่าจะได้แล้ว
เย้ โหยากอยู่ เคดี้ฉันต้อง ว้าว ว้าว <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอน้องแม็ก โอเคเยี่ยมมาก150 candy เก็บเล่นๆนะฮะ
เอ้าขาดอีก นิดเดียว พันแปด
ใคร
สองโอ้โหเล่นตาหนึ่งก็ได้แล้วอะจริง
อื้อหือ
ๆมัน1,800 1,082อ่ะ82
อ๋อ อือหือ
มันทำไมมันต้องเหลือด้วยวะไม่ไหวเลย